อู้กั้ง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  ตัวใหญ่มากเลย อันนี้กุ้งกุ้ง หอยจ้ะหอยโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย ใหญ่เนาะ <laughs> ใหญ่มากใช่ ใหญ่มากเลย นี่มาตลาดจ้าดูสิคะ ขึ้นมาใหม่ๆเลยเนี่ยก็มับงับมับงับงับงับ นี่มาเดินตลาดนาเกลือจ้าพี่น้องแล้วมีกุ้งโอ้โหนี่ไงตัวใหญ่ๆโลพันเจ็ด
พอพาน พงธนู พอพานงองู
โอ้ปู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 
สอฤษี กาลัน ธนูทอทงค่ะทอทง
คนก็เยอะจ้า อันนี้วัน ก็ ไปไปไป
วันอาทิตย์ด้วย
คนเยอะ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  มีแต่คนจ้ะพี่น้องจ้า อืม มีแต่สดสดทั้งนั้นเลย พี่พอตัวใหญ่ ใหญ่จริง คนเยอะ คืนก็มาซื้อเยอะ โอ้แค่นี้กันนะคะพี่น้องขาคนเยอะมากเลย